วันนี้มาทำสลัดโรลกันค่ะ ไส้กรอกนะคะ
ไส้กรอกแล้วก็ ข้าวโพด
ข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพด ลองดูอันนี้ลองแผ่นนี้จะแบบเหมือนใส่เครื่องไม่เยอะมาก ถ้าคนที่ชอบข้าวโพดก็ใส่ข้าวโพดเยอะหน่อย นี่ผักเราก็จะ วางแบบนี้ เห็นไหม
โอเคค่ะ
วางสองด้าน
สวยงามมาก
นี่วางสองด้านแบบนี้
ว้าว แล้วก็ โรลค่ะ
โรจ้ะมันก็จะเป็นสลัดโรถ้าไม่โรมันไม่เป็นสลัดโรนะจ๊ะ
ต้องโรลนะจ๊ะนะจ๊ะโอเคค่ะ
ชีสดูน่ากินไหม
งับ
มืออันอวบอูมเราก็จะดูน่ารักน่ารักนะคะ
<laughs>
มือไม่น่ากินนะคะ มืออันเรียวเล็กจ้ะ นี่ค่ะ
ว้า
จะเป็นแบบประมาณนี้เห็นไหมคะ
ว
ง่ายๆค่ะทำเองค่ะ
ง่ายๆค่ะ สวยมากค่ะ
เก็บขึ้นนะคะแล้วเราก็จะมาหั่น ถ้าหั่นครึ่งแบบนี้นะคะ มีต้องแบบคมนิดนึง นะคะ
โอเค
ว้าว ก็จะได้หนึ่งคำนะคะ
ว้าว very good
โอเคเห็นไหมคะ เราก็จะใส่โลสองคำค่ะ นี่กินได้ค่ะ
งับงับงับ
โอเคไหมโบว่า
ก่อนค่ะพี่เจี๊ยบ
วันนี้น้องโบจะทำสลัดโบนะคะ
ใส่อะไรก่อน สลัดโบว์ค่ะ
สลัดโรจ้ะไม่ใช่สลัดโร
ใส่ ปูอัดก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แป้งแล้วก็มาชุบน้ำนะคะ
อ๋อแป้งเราต้องชุบน้ำก่อน
อันนี้เป็นแป้งใบเมี่ยงยวนค่ะ
ชุบน้ำเยอะไหมคะ
ชุบน้ำให้เปียกเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ให้มันแห้ง เดี๋ยวสักพักหนึ่งแป้งไม่ต้องแช่นานนะคะ
ต้องแช่ไหม
แค่ชุบให้มันเปียกแล้วเราก็ไปวางใส่จานแล้วแป้งมันจะนิ่มเอง หลังจากนั้นเราก็วางปูอัดลงไปค่ะ ทำปูอัดให้มันเป็นแผ่นวางลงไปค่ะ ถ้าใครที่ชอบเครื่องเยอะๆก็ใส่เยอะได้นะคะสำหรับวันนี้น้องโบก็จะใส่มีไส้กรอกนะคะ
ค่ะไส้กรอกข้าวโพด
มีข้าวโพดนะคะ ค่ะ
ปูอัด
ใช่แล้วก็ปูอัด
แล้วมีผักสลัด
แล้วก็มีผักสลัดสดจากสวนค่ะ
โอเคใส่ปูอัดแล้วยังไงต่อคะ
ใส่ไส้กรอกลงไปค่ะ ไส้กรอกแล้วก็ตามด้วยข้าวโพดนะคะ
กรอก
ถ้าใครชอบผักที่มีแตงกวาหรือว่าแครอทก็เติมลงไปได้นะคะ อันนี้ โบเป็นเด็กยุคใหม่ไม่กินผักค่ะ <laughs>
<laughs> ใส่เยอะไหมคะคุณพี่คะ
ใส่ตามความชอบเลยจ้ะ ใครชอบกินข้าวโพดเยอะก็ใส่เยอะ ใส่เครื่องเยอะ
ไส้กรอกเยอะอ้าวโอ้โห
ใช่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักสลัดค่ะ
ผักสลัดใส่ยังไงคะ
ผักสลัดวางหัวแล้วก็วางท้ายจ้ะ เรียงตามความสวยงาม
ว้า ว ใบใหญ่มากๆเลยค่ะ
ผักสดจากไร่ค่ะ เดี๋ยวก็วางตามนี้เลยนะคะ
นี่เลยค่ะ
หลังจากนั้นก็
โรยยังไงคะ
โร สวยๆค่ะ ม้วนเข้ามาเลยค่ะ เหมือนเราห่มผ้าให้ผักค่ะ
ม้วนเข้ามาอย่างนี้เหรอคะ <laughs> ยังไงคะคุณพี่คะ
ก็ม้วนเลยค่ะ ม้วนให้สวยเลยจ้ะ
ให้มันแน่นๆนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าใครชอบคำใหญ่ คำโตๆก็เอาใส่เครื่องเยอะๆนะคะ แล้วก็ม้วนโตๆเราก็จะได้สลัดโรลปูอัด หลังจากนั้นก็หั่นครึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
หั่นครึ่งตามจำนวนคำ ถ้าพี่โบปากใหญ่เนี่ยก็จะแบบทำคำใหญ่หน่อยนะคะ
<laughs> โอเคค่ะ
อันนี้คือก็จะหั่นครึ่งนะคะ ใส่ได้เต็มคำนะคะ แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู
ซีฟู้้ดค่ะ
ด เราก็ได้สลัดโรล1คำค่ะ อันนี้น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดจะแบบนี้
โอเคค่ะเราไม่แน่นเลย
แล้วก็ได้สลัดโรลน่ากินแล้วนะคะ สลัดโรลเพื่อสุขภาพค่ะ